สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านหลักนะครับ มีรถสวยๆนะครับ เป็นรถไถมือสองนะครับ ทั้งตามสภาพและเก็บสภาพนะครับ มารีวิวแนะนำให้กับลูกค้านะครับ วันนี้นะครับมาในคลิปของวันที่ 19 นะครับ วันศุกร์ที่ 19 เมษายนนะครับ 2567 นะครับ ผมมีรถให้เลือกหลากหลายคันครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นเล็กรุ่นกลางนะครับ รุ่นใหญ่สุดก็จะเป็นคูโบต้า M7040 นะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับ FC ทางฝั่งสปปลาวนะครับ อยากได้รถกับเราไว้ใช้เราก็มีบริการจัดส่งให้นะครับอ่ะอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับสำหรับใครที่มีรถไปแล้ว อยากได้ผานยกล่องผานขุดมันนะครับ หรือว่าโรตารี่หางตัดหญ้าหางพรวนหางสี่หางบุกเบิกนะครับ ที่นี่มีครบทั้งหมดเลยนะครับ ใครสนใจนะครับรถทุกคันนะครับ ผมเน้นย้ำนะครับ เราขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้ นี่คือเงื่อนไขของเรานะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งจองออนไลน์กันเข้ามาได้นะครับ มัดจำก็มีมัดจำเพียง 10,000 บาทนะครับ ส่วนที่เหลือก็จ่ายในวันรับสินค้านะครับ ลูกค้า FC ท่านใดที่สนใจ ติดต่อสอบถามมานะครับที่ 0918611191 ครับ มาชมคันแรกครับ คันนี้เป็นไคโอตินะครับ EX50 นะครับ 50 แรงม้านะครับ สภาพคุ้มๆ ราคาสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับราคา 259,000 บาท อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นหาง 5 นะครับของ CMT เป็นหาง5ใบ24 นิ้วนะครับ ท้ายสวยมากครับ แห้งๆนะครับ ไฟท้ายนะครับ มีครบนะครับ ไฟท้ายก็มีแตกหน่อยนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ รถจดทะเบียนปี 2558 นะครับ ใช้งานนะครับ ชั่วโมงการทำงาน 446 446.8 ชั่วโมงนะครับ 446.8 ชั่วโมงนะครับ ใครที่สนใจก็จับจองเข้ามาได้นะครับ เป็นรถที่ใช้ดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับไคโอติก็จะเป็นรถ 50 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์เป็น 4 สูบนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยนะครับ เป็นเกียร์ shuttle นะครับ แล้วก็เป็น 4 wheel ไฟฟ้า PTO ไฟฟ้า แล้วก็ยังมี draft control ให้ด้วย ถือว่าระบบเขาให้มาคุ้มนะครับสำหรับคันนี้ใครที่ได้ไปถือว่าราคาคุ้มมากๆนะครับ ราคาถูกกว่า 36 อีกนะครับ 259,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาถูกๆอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้กับเจ้า New Holland นะครับ TC 48R นะครับ รถจดทะเบียนปี 2556 นะครับ สภาพยางก็สวยๆเลยครับ สภาพยางประมาณ 85-90%นะครับ คันนี้ผมเก็บสีคันล่างนะครับ สีล้อให้นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ รถเดิมครับ รถเดิมนะครับ ไม่ได้เช็คจุดรั่วซึมอะไรต่างๆเลยนะครับ เพราะรถมาแห้งดีนะครับ เบาะตัวนี้ผมเปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับ ชั่วโมงการทำงานไม่ขึ้นแล้วนะครับ มันเลือนๆแล้วนะครับ ชั่วโมงการทำงานไม่ขึ้นแล้ว มาได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ พร้อมกับผานพรวน6ใบนะครับ ท้ายสวยๆครับ ข้างหลังก็จะมีช่องต่อน้ำมันให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็ 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังเหมือนกันนะครับ เป็นรถยุโรปนะครับ ใครที่สนใจสำหรับ New Holland นะครับ 48 แรงม้า 4 สูบ Direct นะครับ คันนี้นะครับ ราคาเพียง 259,000 บาทเหมือนกันนะครับ ไม้หนึ่งคันครับ คันนี้สวยๆ สีเดิมๆนะครับ กับเจ้าคูโบต้านะครับ L3608DT ครับ ตัวนี้ 36 แรงม้านะครับ 3 สูบ 2 เพลา 4 wheel นะครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ สภาพยาง 90%ถือว่าสวยๆครับ รถคันนี้เช็คใหม่นะครับ ฟิตเครื่องใหม่นะครับ เช็คคานหน้าใหม่นะครับ เปลี่ยนลูกหมากซ้ายขวาใหม่ เปลี่ยนของเหลวใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ รถจดทะเบียนปี 2554 นะครับ คันนี้ราคาเพียง 275,000 บาทนะครับ 275,000 บาท ถัดมาครับ รถตักจากค่ายมังกรแดงนะครับ FM World นะครับ WD45CK นะครับสำหรับใครที่อยากได้รถตักไว้ใช้งานนะครับ สภาพสวยๆ รถใหม่มือหนึ่งนะครับผมขายในราคามือสองเพียง 430,000 บาทนะครับ เป็นเงินสดนะครับ ได้ชุดตักแล้วก็ถังถ่วงนะครับ เป็นรถใหม่นะครับ ชื่อเป็นชื่อผมเองนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ L4708DT นะครับ สวยๆ สภาพเดิมๆนะครับ ตัวนี้ราคา 349,000 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะ 349,000 บาท สภาพนี้นะครับ ได้อุปกรณ์ใบดัน แล้วก็หางครบนะครับ 2 ชิ้น ท้ายสวยๆครับ ก็ถือว่าตามอายุการใช้งานเนาะ ตามราคาตามสภาพนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ 1,922 ชั่วโมงครับ สภาพยางถือว่าสวยเลย สภาพยางประมาณ 85-90% นะครับ รถถือว่าสีสันสวยเดิมนะครับ ใครสนใจก็จับจองกันเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์ดี ระบบ 4 wheel ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ กับเจ้าคูโบต้านะครับ L4508DI พร้อมกับผานพวนนะครับ5 by 24 นิ้วนะครับ สภาพยางอยู่ที่ประมาณ 70%นะครับ โดยรวมสีสันเดิมสภาพสวยนะครับ ผมขัดสีฝากระโปรงให้เรียบร้อยนะครับ แผ่นหลังคาไม่แตกนะครับ เดี๋ยวบอกผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับคันนี้นะ ใช้งาน 4,822 ชั่วโมงการทำงานครับ ราคาก็คุ้มๆนะครับ 259,000 นะครับ ได้รถเครื่องยนต์ 4 สูบไว้ใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยนะครับ ตัวนี้ก็รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ direct แล้วนะครับ เป็นรุ่นใหม่ครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ก่อนที่จะขึ้นมาเป็น 47 นะครับ อีกหนึ่งคันครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ L3608DT นะครับ คันนี้ก็สวยๆเหมือนกันครับ เก็บสีคันล่างให้นะครับ ราคาคันนี้ก็อยู่ที่ 270,000 บาทครับ อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นนะครับ ใบดันแล้วก็หางพวนเหมือนเดิมนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ ปี 54 นะครับถัดมาครับตัวนี้ L3218SP ครับใครจำได้นะครับ ผมทีแรกเป็นตัวเปล่าเนาะมาพร้อมกับหาง 3 ทีนี้ผมติดตั้งชุดใบดันใหม่แล้วตัวนี้เป็นชุดใบดันของ 36 นะครับ หน้าใบดันกว้างเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่อีกหนึ่งคู่นะครับ ก็คันนี้จบในราคา 339,000 บาท เป็น 3218 SP นะครับ รถรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ รถจดปี 65 นะครับ ใช้งาน 1,800 ชั่วโมง เดิมทุกจุดนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าน็อตไม่ขยับเดิมนะครับ เดิมรถสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมใส่พื้นเท้าเหยียบให้นะครับ ใช้งาน 1,800 ชั่วโมงไมล์แท้นะครับ มาพร้อมกับหาง3นะครับ ตัวนี้เป็น PD นะครับ DP 223C นะครับ ท้ายสวยๆโฟกัสหน่อยเนาะรถสวยๆแล้วก็โฟกัสให้ลูกค้าได้ชมกันหน่อย ไม่อยากให้พลาดนะครับ รถคันไหนที่สวยๆอยากได้รถเดิมๆใครที่ไม่อยากได้รถที่ทำสีปีเก่านะครับ มาคันนี้นะครับ จัดเลย 339,000 บาท เป็น L 3218 SP สภาพสวยๆสภาพนางฟ้านะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น L 3608 SP นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ direct เหมือนกันครับ เสาหลังคาเหลี่ยมนะครับ ตัวก่อนจะเป็นเสากลม เป็นรุ่นใหม่หน่อยนะครับ ตัวนี้ราคา 300,000 บาทถ้วนนะครับ เกียร์ shuttle ครับ ใช้งาน 1,656 ชั่วโมงการทำงานนะครับ รถก็มีเก็บสีสัตว์สีคันล่างนะครับ สีเครื่องสีคลัตช์เดิมๆนะครับ เดิมๆไม่เคยตัดท่อนนะครับ ยางหลังสภาพประมาณ 80% ได้อยู่นะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ คันนี้ราคาอยู่ที่ 300,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าราคาคุ้มเลยนะครับ ราคานี้ 36 SP อ่ะอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เช็คร้อยเช็คพร้อมใช้นะครับ ที่จริงมีเช็คร้อยมีตัว DT ด้วยนะครับ อยู่สาขานอกราคา 300,000 ตัวนี้ก็เช็คร้อยพร้อมใช้นะครับ แต่เป็นตัว SP นะครับ ราคามันจะสูงหน่อยครับ เพราะว่ามันเป็นชุดใบดันใหม่ มูลค่าชุดใบดันก็เกือบ 40,000 แล้วนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 345,000 นะครับ ผมปรับราคาเหลือแค่ 335,000 บาทนะครับ L 3608 SP คันนี้นะครับ เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ คันนี้เป็นรถเช็คร้อยเก็บงานร้อยนะครับ เป็นเก็บงานร้อย น้ำมันเครื่องของเหลวใหม่นะครับ ไฟหน้ากระจังหน้านะครับ มูลค่าการเก็บงานของคันนี้นะครับ ไม่น้อยกว่า 7-8 หมื่นบาทเลยทีเดียว เพราะว่าชุดใบดันก็หลายตังค์แล้วนะครับ เป็นชุดใบดันใหม่ด้วยนะครับ ใครอยากได้รถดีๆไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ พร้อมลุยได้เลยนะครับ เติมน้ำมันใช้งานได้เลยนะครับ มาจับจองที่ร้านของเรานะครับ สวยๆแบบนี้มีไม่เยอะนะครับ แล้วก็ทำออกมาได้ นานๆถึงจะขึ้นมาทีนานๆถึงจะขึ้นมาทีนะครับ คันนี้ก็ 335,000 บาทนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ กับเจ้าคูโบต้านะครับ L4018DT นะครับ 40 แรงม้า ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบ 3 สูบ direct ครับ ต่อยอดมาจาก 36 SP ที่ผมรีวิวไปนะครับ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 355,000 บาทครับ 355,000 บาท ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ด้านหน้าแล้วก็หางพวนนะครับ รถใช้งานอยู่ที่ เดี๋ยวดูชั่วโมงการทำงานหน่อยนะครับ ตัวนี้น่าจะ 2,900 ไหม2,920 ชั่วโมงนะครับ 2,920 ชั่วโมงนะครับ อ่ะอีกหนึ่งคันครับที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นคันนี้ครับคูโบต้า L4018 ครับ ตัวนี้สภาพเดิมๆ สีนี้นะครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นด้านหน้าแล้วก็หางก็จะอยู่ที่ 350,000ถ้วนนะครับ ถ้าเก็บงานก็จะอยู่ที่ประมาณ 360,000นะครับ รถปี 62 ไม่คู่นะครับ สนใจ 40 มีทั้งหมด 3 คันนะครับ อยู่ร้านนอกมีคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอิซากินะครับ เป็นรถที่ใช้ดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรถที่ไม่กักออปชั่นเลยนะครับ ก็คือ 1 ให้เทอร์โบ 2 นะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ shuttle 3 ให้ในการปรับสรีระนะครับ เบาะเขาจะนิ่มครับ ปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเงยแหงนได้นะครับ ตัวนี้เป็นรถเครื่องยนต์ 3 สูบ 42 แรงม้า แล้วก็อีกอย่างครับหน้ายางหลังกว้างนะครับ ราคาอยู่ที่ 330,000 บาทครับ 330,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นหน้าหลัง ราคานี้ผมรวมเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ ฟรีนะครับ แล้วก็แถมหน้ากากแถมท่อซิ่งให้นะครับ 330,000ผมถือว่าคุ้มนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยปีที่แล้วขาย NT 540 ได้ถึง 350,000 360,000เลยนะครับมาอีกหนึ่งคันครับสวยๆเช็คร้อยอีกหนึ่งคันครับลูกค้าหลายท่านติดตามอยู่นะครับ อยากได้ L4708 ไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นเช็คร้อยนะครับ เก็บงานร้อยนะครับ 399,000 บาท นะครับ เก็บงานเรียบร้อยของเหลวใหม่ทั้งระบบครับยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับคันนี้ต้องบอกเลยครับมูลค่าการเก็บงานนะครับไม่น้อยกว่า 50,000 บาทนะครับเพราะถอดเสื้อทำใหม่ทั้งหมดนะครับเช็คใหม่ทั้งหมดนะครับได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางทวน เบาะกระจกแผ่นหลังคานะครับกระจังหน้าไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟสปอตไลท์น้ำมันเครื่องของเหลวนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ 399,000 บาทนะครับคุ้มปี 54 นะครับ L4708 เป็นรถที่นิยมใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับใครที่หารถไว้ใช้งานลังเลว่ามีไร่มีนาเท่านี้นะครับสำหรับรับจ้างได้เลยนะครับ 47 แรงม้านะครับมาอีกหนึ่งคันครับขยับขึ้นมาสำหรับใครที่มีกำลังทรัพย์หน่อยนะครับตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 2562 นะครับ เครื่องยนต์เป็น 4 สูบ 4 wheel นะครับ Direct นะครับได้อุปกรณ์ตามตัวรถเลยนะครับด้านหน้าแล้วก็หางนะครับมูลค่าการเก็บงานก็ไม่น้อยกว่า 50,000 เหมือนกันเก็บอะไรบ้างนะครับใบมีดนะครับยางใหม่ 4 เส้นเช็คของเหลวนะครับแล้วก็ทำเป็นโฉมรุ่นใหม่ล่าสุดเป็น SP เนาะเบาะกระจกแผ่นหลังคาไฟหน้าไฟเลี้ยวกระจังหน้านะครับตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับราคาอยู่แค่ 495,000 บาทวันนี้ผมจัดโปรเหลือแค่ 480,000 นะครับใครที่สนใจนะครับคันนี้เพิ่งลดราคาลงนะเหลือ 480,000 บาทนะครับ L5018 DT ทำโฉม SP นะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจก็ทักแชทกันเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรถด้านล่างอีกนะครับยังมีรถที่พร้อมขายอีกนะครับ มาดูเบื้องหลังกันบ้างนะครับทำไมหลายท่านลูกค้าหลายท่านติดตามผมมานานนะครับทำไมไว้วางใจนะครับให้เราเช็คสภาพให้เราเก็บงานให้นะครับรถสวยๆพร้อมใช้อย่างนี้นะครับวันนี้มี1คันนะครับ M7040 นะครับตัวใหญ่นะครับตัวนี้ทางฝั่งสปป.ลาวก็สั่งกันเยอะนะครับราคาเพียง ผมอัพราคานะ 569,000 นะครับก็คือรวมเช็คสภาพเก็บงานให้อย่างนี้ครับ อันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับตัวนี้เป็นปี 53 นะครับก็เก็บงานใหม่ตัวนี้ก็รอส่งลูกค้านะครับที่จังหวัด สกลนครนะครับมาจองไว้นะครับคันนี้ก็ ยางอย่างนี้ครับยางสวยๆเลยนะครับยางสวย4เส้นแต่เป็นรถปีใหม่นะปี 59 ใช้งาน 4,000 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวคันนี้เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่ครับเก็บเหมือนกันนะครับใครสนใจ รีบจึ๊บไว้เลยนะครับรีบจึ๊บรีบเสียบรีบจองเลยนะครับมัดจำเพียง10,000 เดียวเท่านั้นนะครับ ราคาก็ 569,000 นะครับ M7040 รถสวยๆเดิมๆเลยนะครับนี่ เดิมๆนะครับ มาดูคันนี้ ไปจังหวัดสกลนครก็ เช็คไล่เก็บรายละเอียดแล้วครับ ระบบน้ำมันนะครับ ตัวนี้ได้ยางใหม่4เส้นนะครับ นะครับช่างก็นะครับของเหลว นะครับ เปลี่ยนให้หมดนะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เช็คปั๊มเช็คหัวฉีดด้วยนะครับ M95 ที่จริงมีคันนึงนะครับ ก็ เอาไว้ปลูกต้นไม้อยู่ครับยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลานะครับ ส่วนคันนี้ก็ L3608 SP นะครับ จองที่สาขานอกลูกค้ามาจองเมื่อวานนี้ก็รอไปที่ อำเภอน้ำโสมครับจัดส่งพรุ่งนี้เลยนะครับ ในวันที่ 20 นะครับ ไปที่อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานี ช่วงนี้ก็เปิดสงกรานต์มาทีมช่างก็เร่งแล้วครับ3408 DI ครับ FC จากอำเภอกุฉินารายณ์ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เหลือเข้าเก็บสีเก็บรายละเอียด นะครับ อันนี้ก็จะรับประมาณวันที่ 8 นะครับ แล้วก็ 47 เสร็จแล้วนะครับ ก็รอส่งพรุ่งนี้นะครับ ใครสนใจรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับโทรติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับ ขอบคุณครับ